เพจดังขุดอีกเปิดคลิปแฉกบไมโคร เผยไม่ใช่ผู้เสียหายที่ถอนตัวแต่เป็นโค้ชที่เสียผลประโยชน์ ชาวเน็ตวิจารณ์ลั่นไม่เหมือนที่พูดไว้นี่หว่า จากกรณีที่กบไมโครหรือกบไกรภพจันดี ศิลปินนักร้องรุ่นใหญ่ ผู้ซึ่งเคยโด่งดังในวงการเพลงไทย ในฐานะสมาชิกของวงดนตรีร็อกชื่อดังอย่างไมโคร ได้ออกมาเปิดเผยเรื่องราวที่สร้างความฮือฮาในสังคม หลังเขาเผยว่าตนเองตกเป็นเหยื่อของบริษัทขายตรงยักษ์ใหญ่ ซึ่งบริษัทดังกล่าวถูกตั้งข้อสงสัยว่ามีรูปแบบการดำเนินธุรกิจที่ไม่โปร่งใส โดยเขาได้อ้างว่าถูกหลอกให้เข้าร่วมเป็นดาวน์ไลน์ หรือสมาชิกในเครือข่ายธุรกิจของบริษัท ส่งผลให้สูญเงินจำนวนมาก พร้อมทั้งได้ระบุว่าธุรกิจนี้ทำให้เขารู้สึกเหมือนโดนหลอกลวงเหมือนกับธุรกิจ 18 มงกุฎ อีกทั้งยังกล่าวพาดพิงถึงเหล่าบอสของบริษัท ซึ่งเป็นผู้ที่มีอำนาจในระบบเครือข่ายนั้น ว่าพวกเขาเป็นต้นเหตุที่ทำให้มีผู้เสียหายจำนวนมากเข้ามาเกี่ยวข้อง กบไมโครได้โพสต์ข้อความ และแชร์พฤติกรรมของบริษัทขายตรงดังกล่าวผ่านทางโซเชียลมีเดียของเขา โดยข้อความดังกล่าวได้รับการแชร์ออกไปเป็นจำนวนมาก ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางในโลกออนไลน์ หลายคนที่เคยตกเป็นเหยื่อของธุรกิจลักษณะนี้ต่างเข้ามาให้กำลังใจ และชื่นชมกบไมโคร ที่กล้าออกมาเปิดโปงความไม่ถูกต้องที่เกิดขึ้น และเตือนผู้อื่นไม่ให้ตกเป็นเหยื่อเช่นเดียวกับเขา แต่กระแสที่ว่ากบไมโครเป็นเหยื่อของระบบธุรกิจขายตรงนี้ ก็ไม่ได้คงอยู่ยาวนานเพราะล่าสุด เพจชื่อดังอย่างอีซ้อขยี้ข่าว ซึ่งเป็นเพจที่ขึ้นชื่อเรื่องการนำเสนอข่าวดราม่าในแวดวงธุรกิจบันเทิง ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลอีกด้านหนึ่ง ที่ทำให้เรื่องราวนี้หักมุมไปในทิศทางที่คาดไม่ถึง โดยเพจดังกล่าวได้เผยแพร่คลิปวิดีโอที่สร้างความตื่นตะลึง ซึ่งเป็นคลิปที่กบไมโครได้ขึ้นพูดบนเวทีของบริษัทดิไอคอนกรุ๊ป ซึ่งเป็นบริษัทที่เขาเคยกล่าวหาว่าเป็นต้นเหตุของการสูญเสียทางการเงินของตนเอง ในคลิปนี้ กบไมโครได้กล่าวถึงบทบาทของตน ในฐานะหนึ่งในผู้ที่มีส่วนร่วมกับบริษัทอย่างลึกซึ้ง โดยระบุชัดเจนว่าเขาไม่ได้เป็นเพียงแค่แม่ข่าย ที่กลับใจถอนตัวจากระบบธุรกิจดังกล่าว แต่แท้จริงแล้วเขาเคยทำหน้าที่เป็นโค้ชให้กับบริษัทนี้ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่สูงกว่าผู้ที่เป็นดาวน์ไลน์ทั่วไป การเป็นโค้ชในธุรกิจขายตรงนั้นหมายความว่าเขามีหน้าที่ฝึกอบรม และให้คำแนะนำกับสมาชิกคนอื่นๆในระบบเครือข่าย ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเขาไม่ใช่ผู้ที่ถูกหลอกมาเข้าร่วมธุรกิจเพียงอย่างเดียว แต่เคยมีบทบาทสำคัญในการสร้างเครือข่ายด้วยตัวเอง เพจอีซ้อขยี้ข่าวได้เขียนแคปชั่นกำกับคลิปวิดีโอที่ว่า ฟังแล้วกินใจ ที่กบพูดได้ดีมาก น้ำตาจะไหลเลย และในคอมเมนต์เพิ่มเติม เพจยังได้เปิดเผยอีกว่าเหตุใดจึงไม่เคยลงข่าวเกี่ยวกับกบไมโครมาก่อน ทั้งที่มีข่าวเกี่ยวกับบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปมาอย่างต่อเนื่อง โดยอธิบายว่ามีคนเคยบอกข้อมูลเกี่ยวกับบทบาทของกบไมโคร ว่าเขาไม่ใช่แค่ผู้เสียหาย แต่เป็นโค้ชที่สูญเสียผลประโยชน์ แต่ในขณะนั้นยังไม่มีหลักฐานชัดเจน จนกระทั่งได้รับคลิปวิดีโอที่เปิดโปงความจริงในวันนี้ ทันทีที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่บนโลกออนไลน์ กระแสวิพากษ์วิจารณ์ก็บังเกิดขึ้นในทันที ชาวเน็ตจำนวนมากได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างล้นหลาม หลายคนตั้งคำถามถึงความจริงใจของกบไมโคร ว่าเขาอาจจะไม่ได้เป็นผู้เสียหายที่แท้จริง แต่กลับกลายเป็นคนที่เสียผลประโยชน์จากธุรกิจ แล้วออกมาแฉเพื่อปกป้องตัวเองจากข้อครหา บางคนถึงกับแสดงความคิดเห็นทำนองว่า อ้าวแล้วที่บอกว่าตัวเองเสียหาย คือฟอกขาวให้ตัวเองว่างั้น หรือไหนบอกว่าเป็นผู้ประสบภัย และยังมีความเห็นอื่นๆ ที่ชี้ว่าการกระทำของกบไมโคร อาจเป็นการพยายามทำให้ตนเองดูเหมือนเป็นผู้บริสุทธิ์ โดยที่แท้จริงแล้วเขาเองก็มีส่วนร่วมในระบบนี้ด้วยเช่นกัน มีชาวเน็ตบางส่วนที่รู้สึกผิดหวังกับการกระทำของเขา โดยแสดงความเห็นว่าจากผู้ประสบภัยตีกลับซะงั้น บ้างก็บอกว่าไม่รอดสักคน ตัวเองก็เป็นไลฟ์โค้ชซึ่งเป็นการพาดพิงถึงบทบาทของเขาที่ไม่ได้ถูกนำเสนอในสื่อก่อนหน้านี้ แม้ว่าเรื่องราวนี้จะยังไม่ได้รับการยืนยันจากฝั่งของกบไมโคร ยังเป็นทางการว่าคลิปวิดีโอที่ถูกเผยแพร่ และบทบาทของเขาในบริษัทนั้นเป็นอย่างไร แต่กระแสความสนใจจากสังคมยังคงพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง บางคนยังคงรอฟังคำชี้แจงจากกบไมโคร ถึงความเป็นจริงของเรื่องราวทั้งหมด ขณะที่บางคนก็ตั้งคำถามต่อความโปร่งใสในเรื่องนี้ว่า แท้จริงแล้วใครกันแน่ที่เป็นผู้เสียหาย และใครกันที่เป็นผู้ได้รับผลประโยชน์ ในขณะนี้ เพจอีซ้อขยี้ข่าวยังคงเกาะติดสถานการณ์ และอาจจะมีการเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องในกรณีนี้อีก หากมีความคืบหน้าหรือหลักฐานใหม่ๆปรากฏ เรื่องนี้อาจจะกลายเป็นกรณีศึกษาสำคัญในวงการธุรกิจขายตรง ที่ผู้คนต้องระวังและให้ความสนใจเป็นพิเศษ